พระเจ้าทรงเรียกเรามาให้เป็นคนแห่งพระพรครับใครๆก็อยากอยู่ใกล้และเราก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ
CGN Thai.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ Living Life นะครับรายการที่นำพาพี่น้องนะครับเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับกับผมนะครับประวิทย์ ศรีวิไลฤทธิ์นะครับวันนี้มาเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับผ่านพระธรรมสุภาษิตนะครับบทที่27นะครับข้อ13ถึงข้อ27ครับ
สุภาษิตบทที่ 27 ข้อ 13 ถึง 27
จงริบเสื้อผ้าของผู้ที่ค้ำประกันให้คนอื่น และจงยึดมันไว้เมื่อเขาประกันให้หญิงต่างด้าว คนที่ตื่นแต่เช้ามืดไปอวยพรเพื่อนบ้านด้วยเสียงดัง เขากลับจะเห็นว่าเป็นคำสาปแช่ง หยาดฝนหยดลงมาไม่หยุดในวันฝนตกพรำๆฉันใด ผู้หญิงขี้ทะเลาะก็เหมือนกันฉันนั้น คนที่ห้ามเธอก็เหมือนห้ามลม หรือจับน้ำมันด้วยมือขวา เหล็กลับเหล็กให้คมได้ฉันใด คนหนึ่งก็ลับเพื่อนของตนให้เฉียบแหลมได้ฉันนั้น คนที่ดูแลต้นมะเดื่อจะได้กินผลของมัน และคนที่คุ้มกันนายของตนจะได้รับเกียรติ ในน้ำคนเห็นหน้าคนฉันใด ความคิดของคนก็ส่อคนฉันนั้น แดนคนตายและแดนพินาศไม่รู้จักอิ่ม ดวงตาของมนุษย์ก็ไม่รู้จักอิ่ม เบ้าหลอมมีไว้สำหรับเงิน และเตาถลุงสำหรับทองคำ ส่วนคนเราจะพิสูจน์ได้โดยคำยกย่องที่เขาได้รับ เอาคนโง่ใส่ครกตำด้วยสาก พร้อมกับเมล็ดข้าว คนโง่ก็ยังโง่อยู่นั่นเอง จงรู้ความทุกข์สุขของฝูงแพะแกะของเจ้าให้ดี และจงเอาใจใส่ฝูงสัตว์ของเจ้า เพราะความมั่งคั่งไม่ยั่งยืนอยู่เป็นนิจ และมงกุฎก็ไม่คงทนอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ เมื่อเขาเก็บหญ้าแห้งไปแล้ว หญ้าใหม่ก็ปรากฏขึ้น และผักหญ้าต่างๆตามภูเขาก็ถูกเก็บรวบรวมมา เมื่อนั้นลูกแกะจะให้เสื้อผ้าแก่เจ้า และแพะก็จะเป็นข้านา จะมีนมแพะพอเป็นอาหารแก่เจ้า เป็นอาหารแก่ครอบครัวของเจ้า และเป็นเครื่องยังชีพแก่สาวใช้ของเจ้า
วันนี้ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงการที่เราทั้งหลายเป็นคนแห่งพระพรนะครับหลังจากที่โซโลมอนนะครับได้แนะนำนะครับให้เราฉลาดที่จะเลือกฟังเสียงที่เข้ามาในชีวิตของเราแล้วนะครับเพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างที่พระเจ้าทรงพอพระทัยได้พระองค์เองก็เลยนำเสนอครับว่าการประพฤติที่พระเจ้าพอพระทัยหรือการเป็นคนแห่งพระพรเนี่ยมันมีลักษณะยังไงบ้างอย่างแรกครับรู้จักกาลเทศะนั่นเองการเป็นคนแห่งพระพรครับต้องมีสติปัญญาในการใช้ชีวิตที่รู้จักกาลเทศะนะครับไม่ทำอะไรตามใจที่เราให้อยากทำโดยไม่สังเกตหรือวิเคราะห์ให้ดีนะครับแม้ว่าสิ่งที่ทำอาจจะมีมุมที่ดีอยู่บ้างนะครับแต่เมื่อดูภาพรวมแล้วสร้างปัญหามากกว่าพระพรนะครับหรือแม้แต่การรับประกันนะครับให้ คนอื่นโดยไม่ได้พิจารณาว่าเขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือหรือไม่เพราะทำให้เกิดความวุ่นวายต่อตัวเองหญิงต่างด้าวเป็นคนที่มีใครรู้จักมักคุ้นนะครับเสี่ยงมากครับที่จะเอาทรัพย์สินนะไปค้ำประกันหรือเสื้อผ้านะครับจึงมีความเสี่ยงมากครับที่จะถูกริบออกไปได้การอวยพรเพื่อนบ้านด้วยเสียงอันดังเกินเขตนะครับนะโอเวอร์มากครับในเวลาเช้ามืดนะครับไม่ได้เป็นพรนะครับกลับเป็นคำแช่งสาปเพราะว่ามีความหมายว่าหมายถึงการที่เสแสร้งแกล้งทำนะครับไม่ใช่เป็นการใช้เวลาที่จะไปอวยพรนะเพื่อนบ้านอาจจะนอนหลับไม่ตื่นนะมันไปรบกวนเขานะครับมากกว่าเป็นการอวยพรงั้นนะครับไม่เพียงแค่ต้องพิจารณากาลเทศะให้ดีครับยังต้องยับยั้งชั่งใจด้วยไม่ทำผิดซ้ำๆเหมือนหญิงชวนทะเลาะน่ารำคาญใจสร้างความเสียหายเหมือนกับหยาดฝนหยดลงมาไม่หยุดนะครับในวันที่ฝนตกพรำๆใส่หลังคาที่มีรูรั่วทำให้บ้านที่ชายหนุ่มอยากจะมีแต่ความสุขครับแต่ต้องกลับต้องเจอหญิงที่มารบกวนจิตใจบ่นๆซ้ำๆซึ่งไม่มีใครหยุดหรือสามารถเตือนสติเธอได้เหมือนกับจับลมหรือจับน้ำมันด้วยน้ำมันด้วยมือขวาซึ่งย้อนกลับมาว่าเป็นการที่คนของพระเจ้าต้องพิจารณาให้ดีว่าเราเองต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับใครเลือกดูเลือกคู่ชีวิตให้ดีหรือทำสิ่งใดๆก็ตามต้องมีการพิจารณารอบด้านไม่ใช่เพียงแค่ผิวเผินจากสิ่งเร้าหรือความประทับใจเพียงชั่วคราวนั้นคนที่จะเป็นคนแห่งพระพรได้ถึงบอกไงครับพิจารณาให้ดีครับรู้จักทิศทางลมกาลเทศะอย่าไปพยายามตอบสนองกับสิ่งเร้ามากจนลืมเหตุผลหรือการพิจารณาที่ดีรู้จักที่2ครับรู้จักตัวเองชีวิตที่รู้จักตัวเองครับไม่หลอกตัวเองครับเป็นเหมือนแสดงว่าเป็นคนที่เป็นคนอื่นที่อยากเป็นทำให้เราสามารถจะมีชีวิตที่เป็นพระพรได้ไม่ต้องหมดแรงไปกับความพยายามในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นหรืออยากจะเป็นดังนั้นการเป็นบุคคลแห่งพระพรเพื่อนที่เราคบจะช่วยให้เราสามารถเฉียบแหลมขึ้นรู้จักตัวเองได้ดีขึ้นเหมือนเหล็กลับเหล็กให้คมกริบอาจจะเจ็บปวดได้บ้างแต่นำผลดีมาให้แน่นอนครับบวกกับการที่จะต้องรอเวลาที่ต้องได้รับความเข้าใจและได้รับการเกิดผลครับที่เราเฝ้าดูแลรักษาไว้หรือได้รับเกียรติครับจากการเฝ้าปฏิบัติอย่างดีเมื่อเราเองตระหนักว่าเราเป็นใครครับเราเองก็จะกำหนดพฤติกรรมที่แสดงออกไปอย่างสาธารณะเหมือนน้ำนะครับที่เป็นภาพสะท้อนใบหน้าของคนที่ส่องชั้นใดครับความคิดของคนคนนั้นก็จะส่อถึงคนคนนั้นเช่นกันเพราะสิ่งที่เราคิดครับที่เราเชื่อจะเป็นการกำหนดสิ่งที่เราทำเมื่อเรารู้จักตัวเองครับเราก็อยากพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นพอชีวิตของเราก็จะเติบโตขึ้นทุกวันครับเมื่อใกล้ความตายมนุษย์ก็อยากรู้อนาคตที่เราจะไปอยู่และจะเป็นอย่างไรเนาะนั่นเป็นความปรารถนาครับที่จะรู้จักตัวเองก็ไม่เคยอิ่มเช่นกันเหมือนแดนคนตายก็ไม่รู้จักอิ่มนะครับเพราะมีคนเนี่ยเข้าไปตายทุกวันทุกวันทุกวันงั้นผลลัพธ์ของการรู้จักตัวเองอย่างถูกต้องโดยมีหลักฐานพิสูจน์ได้โดยการที่คำยกย่องที่เขาได้รับซึ่งเป็นเหมือนเบ้าหลอมที่จัดรูปทรงและก็เตาถลุงที่ขจัดขี้แร่ออกจากแร่ที่มีธาตุนะครับนั่นคือการยืนยันคุณค่าที่แท้จริงของตัวเราเองโดยไม่มีสิ่งผิดหรือสิ่งใดๆเจือปนเพราะคุณค่าของเราจะไม่ไปผสมผสานกับสิ่งอื่นครับแม้จะเอาความโง่ ใส่ครกตำด้วยสากพร้อมกับเมล็ดข้าวคนโง่ก็ยังดูโง่อยู่นั่นเองถ้าเราเป็นคนแห่งพระพรจริงครับแม้ว่าเราจะพยายามเอาสิ่งใดมาผสมผ่านกระบวนการยังไงก็ตามเราก็ยังเป็นคนคนนั้นเหมือนเดิมงั้นการรู้จักตัวเองมันจึงสามารถแยกแยะได้ว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่งั้นวันนี้ท่านรู้จักตัวเองดีหรือเปล่าถ้าท่านจะเป็นคนแห่งพระพรไม่ต้องไปลอกตามคนอื่นทำตามที่พระเจ้าบอกและท่านเองจะเป็นพร 3ครับรู้จักคุณค่าของเวลาถ้าเราจะเป็นคนแห่งพระพรนะครับที่แท้จริงไม่มุ่งสนใจแต่เพียงแค่ตนเองครับแต่เขาให้ความสนใจสิ่งรอบข้างและคนรอบข้างด้วยเพราะเขาตระหนักและรู้ถึงคุณค่าของเวลาครับเขารู้ดีว่าไม่มีสิ่งใดยั่งยืนความมั่งคั่งเกียรติยศตำแหน่งครับไม่คงอยู่นิรันดร์ครับเขาจึงต้องเอาใจใส่หรือรู้ความทุกข์สุขของฝูงแกะให้ดีเพราะนี่คือทรัพย์สมบัติของคนในสมัยก่อนครับคือเขาทำฟาร์มปศุสัตว์ใช่ไหมฮะหรือทำการเกษตรคนที่รู้จักเวลาจะรู้สภาวะของสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานมาให้เขาเนี่ยบริหารเขาจึงบริหารมันได้อย่างดีเหมือนที่โบอาสครับได้ไปที่ลานนวดข้าวดูการเกี่ยวข้าวของคนงานในท้องนาของเขาเองถ้าเราไม่ใส่ใจกับสิ่งที่เรามีครับมันก็ไม่ได้ให้สิ่งที่เราต้องการในเวลาแห่งความยากลำบากเกิดขึ้นดังนั้นครับเราจึงต้องทำงานอย่างขยันขันแข็งด้วยการจัดเตรียมของพระเจ้าและบรรดาสิ่งที่เรามีอยู่จะเกิดผลตามฤดูกาลครับผักหญ้าต่างๆถูกเก็บรวบรวมมาให้เป็นสัตว์และคนกินลูกแกะให้เสื้อผ้าจากขนของมันแพะจะเป็นค่านาจะเป็นการจ่ายค่าใช้จ่ายในการเช่าหรือซื้อที่นานั้นทำให้เรามีเงินเพียงพอในการที่จะสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปและสามารถเลี้ยงดูคนในครอบครัวได้โดยผลผลิตจากการเกษตรจากนมแพะที่มีค่ามากพอที่จะเป็นอาหารให้กับตัวเราเองและคนในครอบครัวของเราและยังเป็นเครื่องยังชีพเหลือมากพอที่จะขายหรือไปแลกอาหารกับคนอื่นได้ด้วยเพื่อจะเลี้ยงดูทุกคนในบ้านดังนั้นครับคนแห่งพระพรจะรู้จักคุณค่าของเวลามีความรับผิดชอบระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตอย่างดีทำให้รับผลลัพธ์จากการลงทุนลงแรงต่อสิ่งที่พระเจ้าได้ประทานให้อย่างขันแข็งและซื่อสัตย์เพื่อพรครับจะมาถึงตัวเองมาถึงครอบครัวและคนงานที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาด้วยวันนี้อยากเป็นคนแห่งพระพรไหมครับรู้กาลเทศะรู้จากตัวเองและรู้จักคุณค่าเวลาครับจากสุภาษิตในวันนี้ครับการเป็นคนแห่งพระพรสะกิดใจให้เราปรับทัศนคติแนวทางการประพฤติปฏิบัติของเราอย่างไรบ้างอธิษฐานด้วยกันนะครับพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ครับขอบคุณที่พระองค์ทรงกำหนดข้าพระองค์หลายไว้ให้เป็นคนแห่งพระพรช่วยที่ข้าพระองค์หลายเองจะรู้เท่าทันตัวเองรู้เท่าทันโลกนี้รู้เท่าทันชีวิตของข้าพระองค์หลายว่าชีวิตของข้าพระองค์หลายเดินไปทุกวันชีวิตของข้าพระองค์หลายกำลังใกล้สู่ความตายทุกวันช่วยที่ข้าพระองค์หลายเองจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยปัญญาที่มาจากพระเจ้าและใช้ชีวิตที่เป็นพรให้กับผู้คนมากมายให้กับตัวเองให้กับครอบครัวให้กับสังคมขอพระองค์ได้รับเกียรติในชีวิตของข้าพระองค์หลายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอยากเชิญชวนนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่รับพระพรจากพระเจ้านะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube นะครับ Facebook ในทุกๆช่องทางเลยครับเมื่อท่านได้รับพรแล้วมาคอมเมนต์กันนะครับเพื่อเราเองจะรับพระพรพระเจ้าแบ่งปันสิ่งดีให้กันและกันนะครับเมื่อท่านรับพรสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับจงแบ่งปันพรนั้นให้กลับคืนนะครับท่านสามารถจะมีส่วนร่วมในการสนับสนุนโดยการอธิษฐานเผื่อนะครับและด้วยการถวายทรัพย์นะครับเข้ามาในภารกิจของพระเจ้านะครับเพื่องานดีๆอย่างนี้นะครับยังคงดำเนินต่อไปได้นะครับรับพระพรเพื่อเป็นพรต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ